สวัสดีจ้า สวัสดียามมื้อเช้ามื้อนี้อีกแล้วจ้า พบกับฟางไทเลอร์ สะใภ้ Australia เด้อจ้า มื้อนี้ฟางมาพร้อมกับเมนูน้ำพริกกะปิจ้า แล้วก็มีอันบักแตงกวาสดจ้า แล้วก็มีอันมะเขือยาวอันชุบไข่ทอดจ้า เป็นตาแซ่บตาแซ่บจ้า มากินนำกันเบิ่ง ตาแซ่บตาแซ่บ น้ำพริกกะปิก็แซ่บจ้า เมือบ้านยามใดแม่ฟางให้ฟางเฮ็ดให้กินตลอดเลยจ้า น้ำพริกกะปินี่ฟางเฮ็ดแซ่บแซ่บเด้ มาเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า กินแล้วเด้อ แซ่บ เอา ได้บักแข้งมามื้อนั้นแหละจ้า มื้อไปเบิ่งที่แหม แล้วบัดนี้ไปพ้อบักแข้งอยู่ข้างทาง ก็เลยได้เก็บมาจ้า ก็เลยได้กินเมนูนี้ เห็นบักแข้งยามใดคิดพ้อแต่เมนูนี้จ้ะ กินน้ำพริกกะปิยามใดคิดฮอดบ้านจ้ะ คนอยู่บ้านมักกิน เพิ่นให้เฮ็ดให้กินตลอด เบิ่งไข่เจียว กรอบกรอบ บ่แม่นไข่เจียว อันมะเขือชุบแป้งทอด <laughs> หลงซื่อ น้ำพริกกะปินี่ฟางได้สูตรมาจากวัดป่านาคำน้อยเด้อจ้ะ เคยไปปฏิบัติธรรมอยู่วัดป่านาคำน้อย อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานีจ้ะ วัดป่านาคำน้อย หลวงพ่ออินทวาย ไปอยู่วัดนำเพิ่น ไปปฏิบัติธรรม บัดทีนี้เฮ็ดครัวซอยแม่ครัวแม่จ้ะ ป้าเป้า เห็นเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ล่ะ กับบักเขือชุบแป้งทอด ก็เลยได้สูตรนำเพิ่น จำเอาเด้ บ่แม่นเพิ่นบอกเด้ จำเอาว่าเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดจั่งซี้ แล้วก็มาเฮ็ดแซ่บ แซ่บอีหลี ได้เรียนรู้หลายอย่างจ้ะ ไปอยู่วัด ส่วนมากก็เฮ็ดอาหารนี่ล่ะ เฮ็ดเป็นหลายแนวเลยออกจากวัดมา นี่ล่ะ เมนูที่ฟางมักก็เป็นอันนี้ล่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่ออกจากวัดมาแล้วไปเฮ็ดให้คนอยู่บ้านกิน เพิ่นมักมัก สาคูไส้หมูจ้ะ ป้าเป้าเพิ่นเฮ็ดอาหารเก่งเก่ง เฮ็ดเป็นซุแนว กับอันหนึ่งบะจ่างเด้อ บะจ่างเพิ่นเฮ็ดแซ่บคือกัน แต่ว่าฟางก็จำสูตรบ่ค่อยได้ปานใด แล้วฟางก็ห่อบ่เป็น เฮ็ดยากอยู่เด้ บ่แม่นเฮ็ดง่ายๆเด้อ อาหารแต่ละแนวนี่ สั่วสิเตรียมของ สั่วสินั่นสินี่ เมนูนี้เป็นเมนูคุณสาบ่ปลื้มจ้ะ คุณสามีไม่ปลื้ม <laughs> คุณสามีไม่ชอบกินกะปิค่ะ ต้องกินตอนเขาบ่อยู่บ้าน เราก็ต้องเกรงใจกันและกันเนาะ คันเขาบ่มักก็อย่าเฮ็ด <laughs> อย่าเฮ็ดให้เขาเห็น เขาบ่มักกิน แนวเราบ่มักเราก็บอกเขา เขาก็บ่เฮ็ด แม่นบ่ ก็ต้อง เคารพกันและกันจ้ะ มื้อนี้อากาศดีดีจ้ะ มื้อนี้ฟางต้องได้พักผ่อนจ้ะ เพราะว่ามื้อแลงเฮ็ดงานเวรดึกจ้ะ ต้องนอนเอาแฮงไว้ จักหน่อยจั่งไปนอน กินข้าวก่อน <laughs> คันหิวมันนอนบ่หลับจ้ะ ต้องเฮ็ดให้ท้องมันเต็มๆ มันจั่งสิหลับดี เพราะว่าเคยนอนแบบบ่กินข้าวแล้ว แบบลงเวรดึกมาจั่งซี้ เมื่อยคัก ข้าวบ่กิน ไปนอนเลย ตื่นคือเก่า 2 ชั่วโมงตื่นแล้วมันหิว ท้องมันฮ้อง มันปลุก ก็เลยต้องตื่นมากินคือเก่า ตื่นขึ้นมาแล้วนอนบ่หลับเด้บัดนี้ มันเป็นจั่งซี้ล่ะ ขึ้นเวรดึกก็เลยบ่มักขึ้นเวรดึก คันเลือกได้ก็บ่อยากเฮ็ดดอก นี่แหละ <laughs> ชีวิตเนาะ กรอบดีดีเบิ่ง ดู รถแล่นผ่านก็เหลียวเบิ่งจ้า บ้านอยู่ติดถนน อันนี้เป็นบ้านสองชั้นเด้อจ้า มีชั้นใต้ล่างพร้อม แต่ว่าบ่ได้อยู่ชั้นใต้ล่างดอก ส่วนมากก็อยู่เทิงเฮือนนี่ล่ะ เริ่มเผ็ดแล้ว ใส่พริกห้าหน่วยหนึ่ง <laughs> เผ็ดกระเทียม ใส่กระเทียมหลาย ใส่กระเทียมหลายๆ มันจั่งสิดับกลิ่นนั่นกะปิได้จ้า ส่วนมากก็คือหน้าฟางสิบ่แต่งหน้าเด้อ <laughs> คันเห็นหน้าเป็นหมองๆ ดำๆ ก็นั่นล่ะ หน้าสดจ้ะ หน้าสดตลอด แต่แม้แต่กี้แต่งอยู่ บัดนี้เซาแต่งแล้ว แต่งงานแล้วก็เลยบ่แต่ง <laughs> แต่งงานมีสามีแล้วค่ะ บ่ดอกจ้ะ ใส่หยังกะแพ้แหม เครื่องสำอาง ตะกี้สิวหลายหลาย พอตั้งแต่มาอยู่นี่ สิวบ่ค่อยมีเด้ ส่วนมากฮอยก็ฮอยจากสิวอันเก่าล่ะจ้ะ จากสมัยสาวๆ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีสิวแล้ว ฮอยที่มาจากสมัยแต่พู้น แต่เป็นเด็กน้อย ถึงคุณสามีบ่อยากให้แต่งหน้าจ้ะ ว่าเอาแบบธรรมชาติสวยแล้ว เราสวยแล้ว เราไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าค่ะ <laughs> ฟางก็ใส่แต่ครีมบำรุงก่อนนอน แล้วก็ครีมกันแดดยามมื้อเช้าจ้ะ แค่นั้นล่ะ เห็นบ่เป็นฮอย มีเป็นฮอยอยู่ ฮอยนี่ ฮอยจากอันไปคลินิกเด้ ตะกี้เป็นสิวเนาะ นี่ก็อยากเซาแล้ว ไปเสียเงินน่ะให้คลินิก ตอนนั้นเป็นคลินิกหยังวะ นิติพลคลินิก เออ แม่น นิติพลคลินิก โอ้ย เสียเงินว่าแม่นหลายหมื่นอยู่บ่ ว่าแม่ ว่ามันเคิ่งแสนพุ้นติ ไปกะให้เขากดสิว เขาก็กดสิวให้ ฉีดพร้อมเด้ ฉีดสิว กดสิว ฉีดสิว โอ้ เจ็บ บ่เซาคือเก่า สรุปแล้วไปเซาอยู่อั่น ศิริราช สกิน คลินิกสกิน อยู่ศิริราช เพราะว่าเงินหมด <laughs> เงินหมด สิวบ่เซาแหม มันเป็นหลายเก่า แถมกดสิวถิ่มฮอยไว้ถ่าเฮาพร้อม หาหมอสกินอยู่ศิริราช เดือนเดียวเห็นผลจ้ะ ดีขึ้นทันตาเลย เซาเลย เซาตั้งแต่ตอนนั้นล่ะ เริ่มอิ่มแล้ว ต้องกินข้าวให้หมดจาน กินข้าวไม่หมดไม่ดีจ้ะ พ่อแม่เขาเป็นชาวนาเนาะ เราก็ไม่กินทิ้งกินขว้าง หมาเห่าหยังอีกเนาะบาดทีนี่ หมาปลุกตั้งแต่เช้าๆ พุ้น มื้อหยุดก็บ่ได้ตื่นสวยนำเพิ่น หมาปลุก บ่แม่นหมาเจ้าของเด้ หมาข้างบ้าน อิ่มนำแตงกวาคัก บักแตงหน่วยใหญ่สองหน่วยแหม กินหมดเลย มันแซ่บย้อนมีบักแตงนี่ล่ะ อากาศคือฝนสิตกแท้ คือเป็นครึมๆ นั่งอยู่หน้าหน้าต่างเด้อจ้ะ แสงมันก็เลยจั่งเข้า <laughs> นั่งติดหน้าต่างตรงอันติดถนนเลย ก็เหลียวเบิ่งคนผ่านไปผ่านมานำ กินน้ำพริกกะปิแล้วออกบ้านบ่ได้เด้อจ้ะ สำหรับฟางนะ กินกะปิทีไรท้องเสียทุกทีเลย บ่แม่นเสียดอก มันแบบมันเฮ็ดให้เข้าห้องน้ำแหม ก็บ่แม่นแต่กะปิดอกนะ ตำบักหุ่งก็คือกัน พวกปลาแดกพวกหยังจั่งซี้ มันเฮ็ดให้เข้าห้องน้ำนะ ไปไสบ่ได้เลยเด้ คันกินอาหารหมู่นี่ อร่อยอ่ะ คิดฮอดบ้าน จักสิได้กลับบ้านมื้อใด โควิดก็จั่งซี้แหล้ว ทันได้แล้วได้ทั่วอยู่ โอ้ เผ็ด หยุด 4 มื้อ กลับไปเฮ็ดงานมื้อนี้คือเป็นขี้คร้านเนาะบาดนี้เนี่ย หยุดโดนโพด ปกติหยุดบ่เกิน 2 มื้อเด้ บาดทีนี้จั่งใดบุได้หยุดตั้ง 4 มื้อ คล้ายๆ กับว่า รวมเอาวันหยุดอาทิตย์ว่างหั้นกับอาทิตย์นี้ใส่กัน แม่นบ่ อาทิตย์ว่างหั้นฟางหยุดเสาร์อาทิตย์ อาทิตย์นี้ก็เป็นจันทร์อังคาร บัดทีนี้เฮ็ดงานยาวเลยเด้ บัดทีนี้จะว่าฮอดอาทิตย์หน้าเลยเด้ สิได้หยุด คักบ่บัดทีนี้ <laughs> เออ แบตสิหมด เอาล่ะจ้ะ เอาไว้ถ้ากินตอนบ่ายอะ ขอบคุณหลายๆ เลยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยจ้า แล้วพ้อกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า